ผมอาจจะต้องใช้นาฬิกานับถอยหลังเพื่อให้คุณครูได้ทำกิจกรรมให้เสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับดังนั้นช่วงนี้ทดสอบก่อนเรียนครับคุณครูหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ
ไม่ทันไว้ทดสอบก่อนเรียนอีกแล้ว
ผมพูดเร็วเกินไปไหมครับ
โทรศัพท์
ฟังผมทันไหมครับ ขอเสียงตอบรับหน่อยครับ
ฟังทันแต่ไม่รู้จะทำถูกไหม
ฟังทันอยู่นะครับ ต่อไปจะให้ทดสอบก่อนเรียนนะครับคุณครูหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้ว เล่นกับผมหน่อยครับ
ตรงไหน กด
คุณครูเปิดแอป Kahoot หรือพิมพ์ไปในเว็บไซต์ Kahoot นะครับแล้วก็ พิมพ์หมายเลข1091605ลงไปนะครับ
Kahoot F ตรงไหน
ไม่สะดวกพิมพ์
ถ้าเกิดเสียงกล้องขึ้นมานะคุณครูได้ปิดไมค์นะครับปิดไมค์ ตั้งชื่อขอเป็นชื่อจริงก็ได้ครับ
ตรงไหนนะ
คุณครูกดอยู่ไหมครับตอนนี้คุณครูเข้าแล้วก็คุณครูใส่พิมพ์ชื่อนะครับ
ไปตรงไหนวะ
ยังไม่มาเลย มาแล้วครับคุณครูรัตนาเข้าแล้วหนึ่งนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เด็กค่อนข้างชอบนะครับคุณครูหมวยมาแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับครูหมวยเข้ามานะครับต่อไปจะเป็นการประชันกันระหว่าง คุณครูผู้เข้าอบรมนะครับ เรามาร่วมเล่นสนุกกันนะครับเป็น pre-test ก่อนเรียนนะครับ
เข้าตรงไหน
ให้เวลา1 นาทีนะครับ1 นาทีเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นเกมกันแล้ว คุณครูท่านไหนมีปัญหา เปิดไมค์แล้วก็พูดสื่อสารกับผมหน่อยครับคุณครูทิพย์มาแล้วครับคุณครู OAO อ่านไม่ออก อ่านว่าอะไรครับคุณครูยาวมาแล้วครับ คุณครูวิทย์มาแล้วครับ สวัสดีคุณครูวิทย์นะครับยังไม่ทักทายในที่ประชุมเมื่อกี้คุณครูก็เป็นคุณครูที่ มีความพยายามมากนะครับในการพัฒนาตนเองนะครับขอชื่นชม มาแล้ว6ท่านอ๋อคุณครูอ๋อมแอมนะครับคุณครูอ๋อมแอม
จะเข้าทางไหนเข้าไม่ถูก
คุณครูวิภาวันมาแล้วครับ
เข้าทางไหนอะ kahoot
เหลืออีก50วินาทีนะครับ อีก50วินาที มาแล้วคุณครูฟิล์มมาแล้วครับ มาทั้งหมด9ท่านแล้วจะเล่นนะครับ อาจารย์ท่านไหนสะดวกที่อยู่ในห้องอาจารย์เล่นด้วยก็ได้นะครับ น้องศิริลักษณ์มาหรือยังครับน้องศิริลักษณ์ลองเล่นเล่นนะครับสนุกสนุกนะครับ คุณครูละมาแล้วครับคุณครูละมาแล้วเหลืออีก30วินาทีนะครับ มีผู้เข้าแข่งขัน10ท่าน ผมจะรออีก30วินาทีนะครับ คุณครูเมย์เข้ามาแล้วนะครับคุณครูเมย์ มีเสียงกล้องเกิดขึ้นนะครับคุณครูท่านไหนที่เปิดไมค์แล้วเกิดเสียงกล้อง รบกวนที่ปิดไมค์นะครับ คุณครูสุข คุณครูกิตติพรมาแล้วนะครับ13ท่านครับอีก20วินาทีครับ ขออีกท่านเดียวนะครับขออีกท่านเดียว ท่านนี้เข้ามาผมเริ่มเลยนะครับ คุณครูสมายมาแล้วนะครับโอเค ดร.ธนาไทยร่วมเข้าเล่นกิจกรรมกับเราด้วยนะครับโอเคผมเริ่มนะครับ1 2 3เหลืออีก7วินาที6 5 4รีบกดนะครับรีบกด2 1หมดเวลานะครับถ้ากดช้าไม่ทันนะครับมีคนทำถูก4ท่านนะครับเดี๋ยวท่านที่ได้ที่1นะครับเดี๋ยวรับรางวัลจากท่านคณบดีนะครับมาแล้วคุณครูสมัยเป็นลำดับที่1นะครับก็ต่อไปกันเลย แรงโน้มถ่วงระหว่างโลกและดวงจันทร์ มีค่า ไม่เท่ากันแต่ละตำแหน่งบนพื้นผิวโลกเรียกแรงนี้ว่าแรงอะไร ครับเวลา14วินาที13 12 11 10 9คุณครูรีบกดนะครับ 4 3 2 1หมดเวลา นะครับมีคุณครูตอบถูก6ท่านนะครับก็ต่อไปกันเลยคุณครูสมัยยังนำโด่งอยู่ ดวงอาทิตย์มีมวลประมาณกี่เท่าของดวงจันทร์10 9 8 7 6เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับรีบกดนะครับ หมดเวลานะครับตอบมาทั้งหมด13ท่านนะครับต่อไปข้อต่อไปเลยข้อ4ระยะทางระหว่างดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์มายังโลกประมาณกี่เท่าของระยะทางจากดวงจันทร์มายังโลก อันนี้หน่วยน่าจะยังปิดอยู่นะครับหน่วยน่าจะเป็นคำว่าล้านเท่า โอเคต่อไป วันที่น้ำทะเลมีการขึ้นและลง ขึ้นสูงสุดและลงต่ำสุดเรียกว่าวันอะไร ขึ้นสูงสุดไม่ใช่ขึ้นสูงสุด และลงสูงสุด วันอะไร ครับมีผู้ตอบถูก9ท่านนะครับ คุณครูออมแอมนำมาเป็นที่2แล้วนะครับครูลักตามมาด้วยครูสมายนะครับเหลือข้อสอบอีก3ข้อนะครับในวันนี้เราจะใช้เว็บไซต์ใดสืบค้นระดับน้ำขึ้นน้ำลงของประเทศต่างๆในโลก
หรือแค่
โอ้มีคนตอบถูก10ท่านนะครับ ต่อไป ออมแอมมาแล้วนะครับสมายมาเป็นลำดับ2ปิ้งเป็นลำดับ3นะครับเดี๋ยวสัก3ท่านนะครับเดี๋ยวรับรางวัลจากท่านคณบดีนะครับ รูปแบบการขึ้นน้ำขึ้นลงของน้ำ รูปแบบการเกิดน้ำขึ้นน้ำลงมีกี่รูปแบบ ยังไงบ้างนะครับ
โอ้ยเห็นหน้าเราใช่ไหมอ่ะ เห็นอ่ะ
ตอบมา11ท่านนะครับรูป ข้อต่อไป คุณครูออมแอมนำมาเป็นอันดับ1นะครับต่อไป ข้อสุดท้ายครับ จากรูปเป็นรูปแบบการเกิดน้ำขึ้นน้ำลงแบบใด น้ำเดี่ยวน้ำคู่น้ำผสมหรือถูกทุกข้อครับ ครับขอบคุณสำหรับการร่วมกิจกรรมนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการประกาศผลคะแนนนะครับ3ท่าน จะได้รับรางวัลจากท่านคณบดีนะครับเป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆและ ผล การแข่งขันที่1คือที่3นะครับที่3ครูหมวยนะครับที่3ครูหมวยที่2คือครู และแชมป์ของเรานะครับคือ ครูอมเอ็มครับโอ้ยขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูอมเอ็มหน่อยครับ โอเคเราใช้เวลาไป10 นาทีพอดีนะครับกับกิจกรรมนี้ ขอบคุณคุณครูที่ ร่วมสนุก